ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็อยู่ในเกมเศรษฐีนะครับกับการรีวิว อีเวนต์ประจำวันที่ 15 มกราคม 2559 นะครับ ก็เนี่ย channel นี้คือเป็น channel ที่ ผมย้ายมานะ ที่ผมบอกให้ย้ายใน channel เก่านะ ก็ ถ้าค้นหาคือต้องค้นหา ก็คือนั่นแหละครับ ที่ผมบอกให้ค้นหามา ก็ คือไอ channel นั้นครับ ผมไม่ลงคลิปนะครับ คือ channel นั้นคือผมไม่ลงคลิปนะ ถ้า ไม่ก็คือไม่ต้องติดตาม channel นั้นเลยครับ ก็มาติดตาม channel นี้แทนนะ คือผมมาลงคลิป channel นี้ เพราะว่า channel นั้นน่ะ ผมไม่ได้เปิดการสร้างรายได้ครับ ก็ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็หาเอาใน YouTube นะ ว่าสร้างรายได้จาก YouTube ทำไงครับ เราก็จะมารีวิวอีเวนต์นะ แล้วก็มาเข้าเรื่องของเราเลยครับ ก็คือนี่อีเวนต์มา มันผมก็ไปงงนะ 2016 อะไรเนี่ย 2016 ปีลิงนะครับ ก็ให้หามาแลกนะ มันก็มี1ใบเนี่ยตามนี้นะครับ 3 ใบ อ่ะ ผมก็อันนี้ผมก็ยังงงอยู่นะวัตถุดิบอัลบั้ม คือมันให้หา2ใบเพื่อมาแลกอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย เล็กซี่เหรอ เอาผมก็รับรางวัลก่อนก็แล้วกัน ผมงงนะ คือมันให้ทำอะไรของมันวะ เนี่ย ไม่ได้รับวัตถุดิบอีเวนต์จะไม่หายไป อ๋อ ให้เนี่ย เหมือนว่าให้รับวัตถุดิบอีเวนต์อะ ได้2ใบนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันได้ยังไง วัตถุดิบอีเวนต์ก็เนี่ยอีเวนต์มันมีวัตถุดิบตามนะครับ นี่ครับ นี่วัตถุดิบของอีเวนต์นี้นะ ก็คือ Dark Cipher นะครับ กับ Lexi Dark Lexi นะครับ อ่ะ ก็เปิดจากแพ็กการ์ดนะ เป็นอัลบั้มสะสม แล้วก็ที่ร้านค้านะ ผมก็สงสัยอยู่นะว่ามันมีอะไรเปล่า มัน ที่ผมสงสัยก็คือว่า มันก็ไม่มีนะ ผมสงสัยว่ามันมีเนี่ย ขายคืน300คิตตัน คือผมงงตรงเนี้ยแหละ คือคิตตันก็ไม่มีเลยนะครับ คือขายคืน300คิตตันนะครับ ผมงงครับ ว่าที่จริงแล้วมันคือยังไงกันแน่ครับ ก็มาเปิดแบ็คการ์ดหาเลยนะ พรีเมียม1ใบก่อน แหลกครับ แหลก เปิดจากรับประกันเอโบก่อนนะ อันนี้อัลบั้ม ได้แล้ว นี่ก็อัลบั้มอีกครับ สร้อย ได้มา2อย่างแล้ว ขาดแค่ A บวกนะ ขาดแค่ไฟ A บวก แล้วก็เงา อ๋อ ก็คือว่าเนี่ย คือถ้าเกิดเรามีการ์ดเล็กซี่อะครับ การ์ดเล็กซี่หรือว่าการ์ดไฟไซเฟอร์1ใบอะครับ เราจะมาแลกไอ้การ์ดนี้นะครับ อัลบั้มของดาร์ก ก็ถ้าเกิดเรามีการ์ดเล็กซี่อยู่แล้วเราไปแลกได้นะครับ คือการ์ดเล็กซี่จะไม่หาย ได้เงาของไซเฟอร์มาแล้ว หาเงาเล็กซี่นะครับ เป็น A นะ เงาเล็กซี่เป็น A หาเงาเล็กซี่ A นะครับ แล้วก็หา แค่ วัตถุดิบ ไม่ใช่วัตถุดิบครับ เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆกันนะครับ อ๋อ มันมีการ์ดคิตตันอยู่ในนี้นะครับ งั้นผมจะเปิด S นะ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าดองไปก็เหมือนไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ครับ ผมก็ขอเปิด S นะ เปิด S นี่คือมีโอกาสได้นะ ผมบอกเลยว่าแต่ได้น้อย เพราะการ์ด S ผมก็ S บวก R การ์ด S ก็คือผมไม่ค่อยได้ อะไรมากมายครับ เพราะว่ามันนี่ได้มาอีกใบหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ขายแค่เงาเล็กซี่ A บวกนะ ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยด้วยนะ เป็นเสียงหมาบ้านผมเองเนี่ยครับ ถ้าได้ยินอะ เราก็เปิดไปเรื่อยๆนะ เปิดไปจนแพ็กการ์ดหมดแล้วครับ นี่ ก็เปิดไปยาวๆนะ การ์ดเล็กซี่ เล็กซี่กับไซเฟอร์นะ ดาร์กเล็กซี่ ดาร์กเล็กซี่ทำอะไรได้ครับ ดาร์กเล็กซี่ก็เอาดาร์กไซเฟอร์ก่อน ดาร์กไซเฟอร์คือกล่องบิน 23% ป่ะ 23 21 นะ ผมไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้ แต่ผมว่าเป็น skill จี้ครับ เป็นกล่องบิน ส่วน skill ของดาร์กอะ ของดาร์กไซเฟอร์ครับ คือเบิ้ล 27% นะ มันก็เยอะอยู่นะครับ ส่วนเป็น ได้ มัน <laughs> คนละตัวนะ ส่วนดาร์กไซเฟอร์อะ ส่วนดาร์กเล็กซี่สิครับ ดาร์กเล็กซี่คือ skill ติดตัวคือ ผมไปดูก่อนนะ ผมก็ลืมนะ เนี่ย 22% นะ ไม่ได้ 23 อ่ะ ดาร์กเล็กซี่ก็คือ อ๋อ เขาตาในอำเภอ 24% นะครับ ดาร์กเล็กซี่ครับ คือ skill ติดตัวคือตาในอำเภอ 24% นะ โอเค แล้วก็มาเปิดต่อให้เสร็จนะ การ์ด S บวกนะครับ ผมไม่เก็บไปแล้ว เปิดให้หมดเลยครับ เพราะว่าเก็บไว้ก็ ไม่รู้จะไปเปิดอีเวนต์ไหนอะคิตตันนี่มันให้เท่าไหร่เนี่ย เพราะว่ามันมีคิตตันแล้วมันก็ให้เยอะนะ ตามจำนวนมันปะครับ นี่เรามาเปิดฟรีเมียม30กันเลย คิตตันเนี่ยเท่าไหร่ มันไม่บอกครับว่าได้เท่าไหร่นะ บอกแค่ว่าเป็นการ์ดคิตตันเฉยๆผมยังงงอยู่นะว่า แล้วไอ้2016นี่คือ มันตามหายากเหรอครับ ได้สร้อยมานะสร้อยผมก็ได้ไปแล้ว ถ้าดวงไม่ดีก็คงว่าแพ็กการ์ดผมอาจจะหมดคลังนะ เพราะว่านี่มันก็แต่ว่าผมว่ามันเหลือแค่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ผมลืมไปดูเลยว่ามันขาด A หรืออะไรอยู่เปล่า ตอนนี้ก็ขาดแค่ เงา A ใบเดียวนะครับ คือเงาของ เล็กซี่นะดาร์กเล็กซี่อ่ะ มันก็เปิด A ไปก่อนนะครับ เปิด A จนกว่าจะได้เงาดาร์กเล็กซี่นะ ถึงจะเลิกเปิดนะครับ ซุปตา โอเคนะครับ มา เนาะเปิดกันไป จนหมดครั้งเนี่ยแหละครับ ก็รู้สึกว่าได้ S ได้100เพชรนะครับ S บวก200นะ ใช่เหรอครับ แต่ทำไมนี่เขียน800อ่ะ อ๋อ S 3 S บวก300ครับ S บวก300ถ้า S 100เดียวนะ เฮนรี่อ่ะ ผมอยากได้พวก ตัวที่มันใช้ป้องกันได้เยอะครับ ตอนนี้ผมอยากได้กวนอูมากเลย แต่ผมไม่รู้ว่าจะไปตามหาได้ที่ไหนนะครับกวนอู เพราะว่าผมอยากได้เอาไว้ป้องกันอะ สร้อย A ผมต้องการเงาแค่เงา A ครับ เงา A ของเล็กซี่อ่ะได้แล้ว นี่นะเงา A เล็กซี่ต่อไปก็เหลือแค่ A บวกนะ งั้นผม A ผมจะไม่เปิดแล้ว เปิด S ไปเผื่อได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีโอกาสหรอกแต่ผมไม่อยากดองไว้ดองไว้ผมไม่รู้จะเปิดในตอนไหน ก็คือตอนนี้คือเปิดแค่ A บวกนะ ขาดตอนนี้ขาดแค่เงา A บวกครับ พวกเป็นสร้อยกับไฟได้แล้วนะ สร้อยกับลูกไฟได้แล้วครับ คือขาดแค่เงา อันนี้คือสร้อย A บวกก็ได้มาแล้วนะ ผมไปเปิด A อันนี้ผมไม่ได้จะเปิดนะ ก็คือเราต้องหา A บวกนะ ไม่มีครับ แล้วก็อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์รวม fix ด้วยนะสองตัวเนี้ยรวม fix ได้เป็น S นะครับ เป็น S รวม S รวม fix แล้วก็มีโอกาสได้คูณ 1.5 กับคูณ 2 เยอะขึ้นนะครับ อ้าว เต็มให้ผมขออัปเกรดก่อน ผมจะอัพตัว นี้แล้วกันนะครับ ตัวที่ผมเล่นน่ะ ส่วนใหญ่ผมจะอัพแต่ตัวเล่น ตัวไม่เล่นผมก็เก็บ ไว้เป็นคอลเลกชันนะ ก็อัพ นี่สุดกันละกัน เพราะว่าผมจะเอามาไว้เล่นนะสมมติเอาชีมันมาไว้เล่นน่ะ คือตอนแรกผมก็มีอยู่แล้วครับ แล้วผมก็ขายทิ้งไปแล้ว แล้วก็เลยจะมาอัพใหม่ โอเคบอก 1.5 โอกาสมันเพิ่มเยอะขึ้นน่ะ โอเค เพิ่มใบเดียวคงไม่พอนะครับผมว่า โหมันไม่คูณสักทีครับ แค่ใบเดียว มีใส่เลย มันยังไม่คูณอีกครับ ใส่ไปอีกครับ โอ้นี่ดูครับ มันจะคูณครับ นั่นไงครับ ผมเดาถูกครับ เพราะมันต้องคูณนะ นะ ก็ได้มาแล้ว แล้วผมก็จะเอาซุดมารวมด้วยนะ เอาไว้สำหรับอัพรวม เอาอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว A บวกแล้วกันนะ S ดีกว่าครับ ผมว่าผมจะอัพ S เพราะว่า ผมดูแล้วน่าจะเอามา ยุนอาดีกว่า ยุนอามันเยอะอะ อะไรดี ยุนอาก็ได้ โอเคนะ ยุนอา เจาะรูด้วย ไม่ได้ต้องการจะเจาะรูเลย อัพเพราะว่าจะเอาไว้รวมนะ UR เนี่ย จริงๆผมว่าไม่ต้องใช้ใบแรกหรอกครับ งั้นผมเอาใบแรกออกดีกว่า เพราะว่าเอาไว้แค่เจาะรู ไม่ได้เอาไปเจาะรูเพื่อเล่นนะครับ เจาะรูไปแค่เพื่อ โอเคนะใบนี้ก็ ลงไปได้นะ เหลือไว้แค่ใบหนึ่งพอไว้สำหรับ แลกนะ อ่ะ เหลือไว้ใบหนึ่ง โอเค อัพเลย คูณ2ไหมคูณ1.75 โอเค งั้นเราไปเปิดกันต่อ คือผมอัดไปอัดมานี่คือเริ่มแหลกครับ อัดนานมากมันแหลกครับ ตอนนี้ต้องการแค่ ตัว A บวกนะ มีแต่ตัว A อะ การ์ดคิตตันนี่ผมยังไม่ชัวร์นะว่ามันทำอะไร แต่ตัว S นี่ผมก็มีเยอะนะ แต่ไม่รู้ว่าคือถ้าไม่เปิดก็ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรนะ ก็ต้องเปิดให้หมดแหละ เพราะว่าอ้าวอันนี้มี S นะครับ เพราะว่า มันจะหมดอายุซะก่อนนะ ก็ได้ S นะ ให้ในแพ็กการ์ด มันตามหายากอยู่นะผมว่านะ ถ้าใครดวงไม่ดีอ่ะ ดีว่าโมอิล่าเยอะเนาะ มีแต่เงาอ่ะ มันรวมฟิก A ได้ไหมครับ ผมอยากรู้จริงๆ มันรวมฟิก A ได้นี่ผมจะรวมเลยนะ เนี่ยคิดตันเยอะมากอะ แต่ไอ้2016นี่คือผมยังงงนะว่ามันหาจากไหน ที่ต้องเอามาแลกได้ครับ 2016อะ คือมันไม่มี หรือว่าเอาคิตตันนี่ไปแลก ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ก็ S นะ เปิด S ไปเลย เพราะว่าค้างผมหมดเนี่ย ผมก็จะเปิดให้หมด ไม่หมดไม่เลิกนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ตัวผมจะไม่เลิก จนกว่าของผมจะหมด โอเคนะ ก็ เต็มเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมไปอัปเกรดการ์ดมานะ มาเปิดต่อให้เสร็จเลยนะครับ มีแต่ A นะครับ A A นี่ เปิดแพ็คพรีเมียม เพราะว่าคิตตันคงเยอะแน่เลยครับเนี่ยครับ ถ้ามันฟิกได้นี่มันง่ายกว่านี้นะ มันโอกาสมันออกยากครับ มันจะมีบ่นะผมยังไม่แน่ใจเลย มีการ์ด S ด้วยครับ ไปเรียนชุดว่ายน้ำนะ ผมไปเปิด A แล้วผมก็ลืมไปเลยว่า จริงๆอะ A ไม่ต้องเปิดแล้วครับ มันเปิด S บวกไง เฮนรี่ออกเยอะจังนะ ได้ไหมครับ ได้ไหม ได้อะไรครับ ไว้อลิสเหรอ ไม่ใช่ไว้ดิ อลิสธรรมดาเมื่อกี้นี้ 3ใบเลยได้ A บวก3ใบเลย มันให้ผมเจอหน่อยก็ได้ครับ ผมขอตัดก่อนนะ มันยาวอ่ะ เมื่อกี้ไปรวมการ์ดมาเสร็จแล้ว ก็มาเปิดกันต่อ ได้ไหมครับ ได้ไหม ได้ไหม ผมรู้สึกว่าผมบอกเลยรู้สึกว่าท้อมาก กับดาร์กเล็กซี่นะครับ ผมอยากได้ดาร์กไซเฟอร์มากกว่านะ เพราะเหมือนมันกลับกันอะ ถ้าเป็นเล็กซี่ธรรมดา ผมว่ามันโหดกว่าไซเฟอร์ไง แต่ถ้าเกิดเป็นดาร์กไซเฟอร์จะโหดกว่าเล็กซี่ ดาร์กเล็กซี่นะครับ มันจะสลับกันครับ ผมบอกเลยนะ ผมว่าผมไม่เจอหรอกดูแล้วเนี่ยครับ แพ็กการ์ด S บวกเลยฮะ ผมต้องการพอดีครับนานะ นี่คือผมเปิดมาบางทีผมต้องการหานานะด้วยนะ เพราะว่านานะนี่คือ เวลาป้องกันอะได้เยอะนะ ได้เยอะ นานะ3ใบนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าถึง250ไหมป้องกันอะ แต่เขาบอกกันว่าต้องมีกวนอูอะ ผมขอตัดก่อนอีกช่วงนึงครับ อ่ะเมื่อกี้ลงการ์ดมาอีกรอบนึงอะเปิดต่อครับ ผมอยากจะตัดไปตอนเปิดเจอนะเนี่ย มัน คลิปมันจะยาวด้วยครับคือ ถ้าได้เอสจริงๆก็ไม่ต้องหาอัลบั้มมา ต้องไปรวมเพราะมันแหลกด้วยครับ โรซ่า โอเคงั้นผมขอตัดไปช่วงที่ผมเปิดการ์ดเจอนะถ้าผมเปิดการ์ดไม่เจอก็คือ ไม่เจอนะครับโอเคงั้นผมขอตัดแล้วนะคือมันนานเกินนะครับโอเคครับ โอเค ผมได้ไซเฟอร์มาแล้วนะครับอ่ะ นับเลย เพิ่งได้เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งตัดพอตัดปุ๊บได้เลยครับ โอเคงั้นขอตัดอีกทีนึงนะเพื่อหายตัวหนึ่งครับโอเคครับ โอเคนะครับแล้วก็คิดตั้นนะว่าดูก่อนว่าขายได้ไหม ไม่รู้มันขายได้ไหมเอาอีกทีนึงนะ มันขายได้หรือว่าไม่ขึ้น เอาต้องมาดูให้ทันนะ แล้วมันถ้ามันขายไม่ได้มันจะเก็บไปทำอะไรครับ ขายไม่ได้อะชื่อไม่ขึ้น โอเคงั้นก็ ไป งั้นผมขอตัดนะเดี๋ยวผมไปเปิดต่อ ก็มันนั่งเปิด A นะ หลังจากที่เปิดแพ็คไปแล้ว โอ้มันไม่ใช่เล็กซี่ต้องการดาร์กเล็กซี่ครับ คือผมจะเปิด A ให้หมดก่อนเลยครับ โอเคนะเดี๋ยวผมว่าผมจะ ดูแล้วนะผมว่าผมขอไปตัดหลังทำหลังคลิปทำหลังคลิปดีกว่าครับ อ๋อนี่ครับคือขายการ์ดนะได้คิตตันโอเคนะครับก็คือการ์ดคิตตันเนี่ยถ้าเราขายได้คิตตันนะ ก็เนี่ยขายคืนการ์ดก็คือการ์ดคิตตันอ่ะมันให้50อะครับ นี่คืออัลบั้มที่ผมได้มาโอเค ก็เพชร100 เม็ดนะครับ นี่เรียกชุดว่ายน้ำ S บวก อ่ะ งั้นผมก็จะมาทำให้มันเป็น S บวกกันแล้วกัน หลังจากที่ ตามหาดาร์กเล็กซี่ไม่เจอนะเพราะว่ามันหายากอะ เต็มที่แล้วผมหาจนเต็มที่แล้ว เอ้าดาร์กอยู่ไหนอะ ล่าสุดอะเอ้า นี่อะ โอเค อันนี้เงาอ่ะสร้อยไม่เกี่ยวแล้ว ไฟนี่ยังเกี่ยวอยู่นะครับไฟ ไม่ต้องนับตามคลาสดิ โอเคแล้วก็มารวมไปให้หมดนี่รวม นี่เหลือ1ใบเหมือนเดิมอันนี้ต้องเหลือ1ใบครับ อันนี้คือ ไซเฟอร์นี่รวมไปให้หมด พออัลบั้มเราสะสมได้หมดครบหมดแล้วครับ อัลบั้มนี้สะสมได้ครบหมดแล้ว ผมว่าตัวนี้ก็น่าสนใจเล่นอยู่นะ ก็คือเอา หมวกออกไม่ใช่ครับเอาหมวกออกเอาเบิ้ลออกเอาเบิ้ลออกกับซองบินออกนะ ถ้าเล่นไซเฟอร์เนี่ย25 25อีกกี่ใบ นี่25ยัง โอเค25ละ คูณ2ครับคูณ2คูณ2 1.5ผมขอไปเปิดการ์ดแป๊บนึงนะผมขี้เกียจทำให้คลิปมันยาวขอ stop ก่อนครับ โอเคนะติดนะครับติดครับโอเคติด โอเค ก็เอามารวมนะ จี้นี่ก็เป็นบินนะจี้กองบิน 23% ป่ะโอเคผมไม่แน่ใจนะ มีการ์ดแค่เดียวอัปเกรดได้100%คือไม่ใช่นะเอารวมกันก็แล้วกันนะ ผมก็จะเอายุนอารวม ชื่อขึ้นละ300เพชรนะผมว่านะน่าจะใช่นะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับกับคลิปมันนานมากกับ channel ที่ผมเพิ่งย้ายมาส่วนไอ้นี่ผมก็ยังงงอยู่นะว่ามันคืออะไร ผมก็งงอยู่นะว่ามันได้ไอ้นี้มาจากไหนนะครับ คือผมงงว่าเนี่ยบ้านเนี้ยมันได้มาจากไหนนะ โอเคคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ถ้าเกิดผมว่างผมจะมารีวิวให้ดูนะ ก็ผมก็พูดนี้ตลอดแหละครับ <laughs> เคยไม่เคยแทบจะไม่เคยรีวิวให้ดูอะ โอเคเดี๋ยวขอดูก่อนจริงๆนะถ้าว่างจริงๆก็จะมารีวิวให้นะขอบคุณที่รับชมมากครับสวัสดีครับ